คลิปที่แล้วเนี่ยรั่นเลยนะครับควานหามาจนได้นะครับสีดำสีหายากผมกล้าโชว์ทุกส่วนนะครับผมเข้าศูนย์ตลอดทุกกิโลเมตรตัวท็อปติดมาอย่างดีเป็นของ Energy Reform เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะนวดนะครับยังไม่พอมีลำโพงอีกสองตัวด้านหลังถามว่าโตโยต้าเนี่ยกลัวแก๊สไหมตอนนี้รถตู้เนี่ยราคามันลงอย่างแรงเลยนะครับขายราคาเดิมรถโคตรถูกจัดโคตรง่ายขับโคตรดี สวัสดีครับผมผมปอมซุปเปอร์พีครับกลับมาเหมือนเดิมครับโคตรถูกโคตรดีซุปเปอร์พีบางบัวทองครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับตามคำเรียกร้องนะครับผมควานหามาจนเจอจนได้นะครับใครที่สั่งอยู่ห้ามพลาดนะครับ Ventury ปี สองพันสิบสอง สีดำสีหายากมาอีกแล้วนะครับผมเครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ซีซีเบนซินติดแก๊ส LPG Energy Reform มาอย่างดีนะครับกระจังหน้าอะไรแต่งมาสวยงามดีไฟไม่มีอะไรแตกหักนะครับผมตัดหมอกมาครบนะครับผมยางลูกค้าเพิ่งใส่มาให้ใหม่เลยนะครับโยโกฮาม่านะอย่างดีรถเนี่ยเป็นรถมือเดียวเจ้านายคนจีนนะครับดูแลรถมาอย่างดีมากขนอุยอุยเต็มเลยนะครับผมจูลี่ครับประตูสไลด์สองข้างดูดสองข้างนะครับใช้งานสะดวกมากๆดูดหมดทุกบานรถเนี่ยตีว่ามีริ้วรอยได้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวผมส่งเก็บงานให้ทุกส่วนนะครับผมแต่ตัวพวกไฟหน้าไฟหลังอะไรเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับผมตัว
Okay.
V รู้กันนะครับเบาะนวดอะไรพร้อม LPG Energy Reform มาอย่างดีมีรอยบุบผมดูแลไปให้รถมือเดียวสีดำแท้เดิมโรงงานไม่เคยมีเก็บสีมาก่อนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำยางเปลี่ยนมาสี่เส้นเลยนะเปลี่ยนมาใหม่ๆแล้วก็มาขายเราไม่รู้จะเปลี่ยนไปทำไมนะครับผมติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับรถเดิมๆมีตรงไหนบอกตรงนั้นมีริ้วรอยผมจัดการเก็บให้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่าครับผมเอ้ยเครื่องหายไปไหนวะไม่ใช่ครับรถตู้เครื่องอยู่ใต้ที่นั่งซ้ายนะครับผมหัวน็อตอะไรอย่างที่ผมบอกนะครับไม่เคยมีการแกะทำสีมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเราเช็คมาหมดแล้วนะครับจะปีกจะสันรอนอะไรอยู่เดิมๆดีครับทางด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับเดิมๆโรงงานเลยครับเดิมๆเป็นยังไงเนี่ยนี่คือเดิมๆเดิมมากๆไม่เคยเก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียวครับผมส่วนควบอะไรเนี่ยอยู่เดิมดีหมดนะครับตัวผนังห้องเครื่องอะไรเนี่ยเดิมๆหมดรอยอาร์ตจุดไข่ปลาอะไรเดิมๆหมดทุกจุดไม่เคยมีแต่งซิ่งไม่เคยอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีแฟลตกล่องไม่มีทั้งสิ้นครับคันนี้เดิมๆมากๆปีกประตูบอกแล้วครับจะเข้ามาหาเราได้ต้องเป็นสภาพแบบนี้นะครับรอยพับรอยอาร์คอะไรเนี่ยเดิมๆทุกส่วนจริงๆนะครับคันนี้และไมล์น้อยมากๆด้วยนะครับผมไมล์แท้แค่
Okay. Okay.
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับผมเช็คให้ที่ศูนย์มาแล้วเรียบร้อยหมดนะครับผมตัวรถเนี่ยเดิมบางนางบวชมากๆเลยครับผมไม่มีจุดไหนเสียหายชนหนักชนเบามาก่อนแน่นอนเนี่ยจุดเดิมที่จุดสำคัญเนี่ยรอยตัดอยู่เดิมๆเลยครับเดิมๆเป็นยังไงเข้าไปดูกันครับรอยพับกระดูกงู ผมกล้าโชว์ทุกส่วนนะครับผมไม่มีการหมกเม็ดเกิดขึ้นแน่นอนครับและมาตรฐานของเรานะครับผมรถที่จะเข้ามาอยู่กับเราได้ต้องเป็นลักษณะนี้เท่านั้นนะครับผมไม่มีการชนทั้งหนักและเบาพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่ใช่ที่นี่ครับมาดูที่เราปลอดภัยไว้ใจสบายใจได้เลยครับผมตูสไลด์ด้านขวานะครับสติกเกอร์อยู่เดิมครบหมดนะครับผมรอยกระดูกงูไล่ขึ้นไปดูเลยครับว่าเป็นยังไงเดิมเดิมงามๆอยู่อย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับไม่เคยแกะมาทำสีด้วยซ้ำไปนะครับผมรถได้เดิมมากๆนะครับผมแล้วรถพวกนี้พอเจ้านายเขาเป็นคนต่างชาตินะครับผมเขาจะ fix เรื่องนี้มากๆนะครับในการดูแลรักษารถเข้าศูนย์ตลอดทุกกิโลเมตรที่ศูนย์เรียกหานะครับรถอย่างนี้คือได้เดิมๆแล้วก็มั่นใจได้เลยครับผมประตูคนนั่งนะครับรอยพับอะไรเนี่ยเดิมๆดีทุกจุดนะครับด้านในเป็นสีด้านแบบนี้นะครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นจุดตัดจุดเดิมที่เราบอกเป็นจุดที่สำคัญนะครับว่าเคยมีการชนเตี้ยหรือเปล่าคมคมกิ๊บกิ๊บหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอยู่แบบนั้นแน่นอนครับผมแก้มเกิ้มอะไรเนี่ยไม่ได้มีการแกะทำสีมาก่อนแน่ๆครับน็อตเนิร์ดอะไรอยู่เดิมมากๆรอยกระดูกงูขึ้นไปดูครับอยู่เดิมดีทุกจุดนะครับผมไม่ได้มีการทำสีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงแก้ไขไม่มีทั้งสิ้นดีคันนี้เดิมบางนางบวชจริงๆครับผมสวยงามมากๆและเป็นสีดำสีหายากที่คนหากันอยู่นะครับใครหาอยู่รีบเลยครับพี่สติกเกอร์ระวังหนีบนิ้วยังอยู่ดีนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมรอยอาร์คเป็นยังไงเข้าไปดูครับที่นี่ไม่มีการหมกเม็ดเข้าไปดูอย่างเดียวเรายินดีโชว์ทุกจุดทุกรายละเอียดทุกระเบียบนะครับที่ต้องเห็นที่ต้องรู้นะครับผมมาอยู่กับเราทางซุปเปอร์พีเนี่ยไม่มีการนะครับหมกเม็ดเกิดขึ้นอยากรู้อยากดูเพิ่มเติมเนี่ยเรียกว่าดูแค่นี้นี่รู้ทั้งคันนะครับเรายินดีแจงทุกรายละเอียดนะครับผมไม่พอใจตรงไหนโทรหาผมได้เลยครับหัวน็อตประตูด้านหลังนะครับเดิมไม่เคยมีแกะออกมาทำสีเลยนะครับและก็รางของมันรอยพับของมันเนี่ยเดิมดีมากๆทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับนี่นี่คือจุดที่แบบเดิมๆสุดๆไม่เคยแกะมาทำสีแน่นอนครับไม่ว่าจะสูงหรือจะต่ำนะครับกลมพรมอะไรเนี่ยเดิมเดิมโรงงานไม่มีการแกะทำสีมาก่อนเลยคันนี้นี่งามมากๆจริงๆนะครับไอแท้นะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับเดิมโรงงานไม่มีการกลับกรอมาแต่อย่างไรนะครับตัวพวงมาลัยอยู่เดิมดีหัวเกียร์อยู่เดิมดีนะครับไม่มีอะไรแตกหักเสียหายแต่อย่างไรครับผมตัวแก๊สนะครับติดมาอย่างดีเป็นของ Energy Reform นะครับแบรนด์นี้แบรนด์ดังของไทยอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมาตรฐานเขาเลยมีศูนย์บริการให้ด้วยนะครับผมกระจกเปิดปิดได้หมดทุกบานนะครับผมเราเช็คมาให้หมดแล้วออโต้อะไรขึ้นลงได้หมดช่องแอร์ไม่มีแตกหักทุกบานปรับซ้ายตับขวาได้หมดทุกบานนะครับวิทยุติด Pioneer มาให้อย่างดีนะครับผม sync กับจอกลาง Alpine ให้เรียบร้อยนะครับจอกลางเนี่ยของ Alpine เลยงามๆนะครับผมตัวรถอุปกรณ์ส่วนควบแอร์เออใช้งานได้หมดปรับได้ทุกส่วนนะครับผมแอร์ออกตีนแอร์อะไรออกได้หมดนะครับแอร์หลังกดติดปึ้งทุกอย่างระบบโซน่ามีให้พร้อมนะครับผมตัวเก๊ะไม่ได้มีแตกหัก มีหล่นมาก่อนนะครับผมคู่มือ book service มาดูกันคู่มือใช้รถ book service อยู่ครบนะครับผมไม่มีอะไรสูญหายไปนะครับอยู่เดิมเดิมดีมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นตัวเก๊ะกลางเปิดปิดได้ปกติไม่ได้สูญหายไปนะครับช่องเชิงอะไรเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับผมอย่างที่บอกนะครับรถมือเดียวเจ้านายคนต่างชาติก็จะเรื่องมากประมาณนี้นะครับรถมันต้องดูเนี้ยบนิดนึงนะครับผมใครรออยู่ลุยได้เลยครับผมตัวท็อปอย่างที่บอกนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะนวดนะครับทั้งสองตัวหน้าแล้วก็สามารถที่จะหมุนกลับหลังไปเป็นแบบนี้ได้นะครับเอามือซ้ายเนี่ยล้วงไปกดปุ๊บอันนี้คือทำงานนะครับผมทำงานเนี่ยก็จะทำงานแบบไหนมันนวดเต็มนะครับทุกทั้งรูปแบบคือนวดทั้งหลังเลยนะครับผมตัวเบาะหลังเนี่ยนวดได้ทั้งตัวเลยสบายดีนะเวลาเจ้านายนั่งอะไรอย่างเงี้ยหรือครอบครัวนั่งก็นั่งไกลจะไม่แบบรู้สึกเมื่อยนะนี่คือความพิเศษของตัว V นะครับแอร์ทุกจุดใช้งานได้ปกติปิดเองได้ปกติเปิดเองได้ปกตินะครับแถมมาพาติดมาเองนะครับอันนี้เครื่องเสียงก็มาพอสมควรเนาะคือปกติแล้ว Ventury มันจะไม่มีมันก็จะแค่อาศัยลำโพงแค่ตัวหน้าสุดกับตัวหลังสุดอันนี้คือพร้อมแล้วยังไม่พอมีลำโพงอีกสองตัวด้านหลังสี่ตัวนะครับครบเลยคันนี้เรียกว่าซาวเซลมาเต็มนะครับผมแต่ไม่ขนาดบึ้มบ้ามฟังพอสบายหูนะครับไม่คันหูแต่อย่างไรแน่นอนนะครับน้องจ๊ะไม่ต้องมาครับตัวเบาะอื่นๆเนี่ยแม่งแค่ไม่ได้นั่งเลยดีกว่าอยู่เดิมๆดีพร้อมนะครับผมต่อให้เบาะเจ้านายผมนั่งอยู่เมื่อกี้ก็อยู่เดิมดีหมดนะครับผมว่าเขาซื้อมานั่งแค่สองคนจริงๆอ่ะเจ้านายสองคนคือตัวอื่นเนี่ยแทบไม่ได้นั่งเลยเบาะแท้ๆเดิมๆอยู่โรงงานหมดเลยนะครับผมไม่มีตัวไหนแตกขาดสูญหายขาดวิ่นหรือว่ามีการเสียหายเกิดขึ้นนะครับหัวเบาะครบทุกเบาะใครได้ไปนี่คือสภาพพร้อมพร้อมมากๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผมและแล้วนะครับเราก็มาอยู่บนรถจนได้นะครับผม TOYOTA VENTURY สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เบนซินบวก LPG Energy Reform นะครับผมคันนี้เป็นรถเจ้านายคนจีนนะครับขึ้นมาพูดว่าหนีห่าวได้เลยนะครับผมรถปี สองพันสิบสองจดสองพันสิบห้า นะครับผมตัวนี้ก็เป็นสีดำหายากนะอย่างที่บอกคลิปที่แล้วเนี่ยรั่นเลยนะครับผมคันนี้ใครที่ไม่ทันคลิปที่แล้วที่บอกว่าอยากจะได้ไว้มาแล้วนะจ๊ะรีบด่วนๆครับโทรหาผมด่วนๆไม่ต้องรอจนจบคลิปนะครับขายราคาเดิม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขายเหมือนเดิมนะครับผมเอาไปช่วยผู้ป่วยโควิดตอนนี้เพิ่มไปด้วยนะครับใครเอาไปช่วยผู้ป่วยน้ำท่วมบอกผมมานะครับมาคุยราคากันทางเรายินดีนะครับช่วยเหลือกันนะครับผมกับวิกฤตการณ์เช่นนี้ในประเทศของเรานะครับผมถาม ว่าโตโยต้าเนี่ยกลัวแก๊สไหมเคยเห็นรถร่วมอะครับตามอนุสาวรีย์อย่างเงี้ยป้ายเหลืองอะไม่มีคันไหนนะครับไม่ต่ำกว่า เก้าแสนโลเรียกว่ามันเกิดมาคู่กันเลยครับไม่ต้องกลัวเลยเรื่องแก๊สเนี่ยว่าเอ้ยขับรถแก๊สอะมันจะรอดเหรอโตโยต้านี่เกิดมาคู่กันเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องการทนแก๊สเนี่ยเขามาดีอยู่แล้วเวนจูรี่เนี่ยตัวรถเองเนี่ยใช้ในครอบครัวไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยเคยใช้งานมาแล้วนะครับใช้อยู่เป็นปีเลยคือตอนแรกอะเนาะมีลูกเล็กนะครับขึ้นคาร์ซีทมีเบาะคาร์ซีทอะไรเนี่ยขึ้นลงง่ายสะดวกห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยใหญ่
Okay.
มากๆนะครับผมแล้วมันก็ขับง่ายด้วยเพราะว่ามันเกียร์ออโต้แท้เดิมจากโรงงานนะครับผมแล้วเบนซินเนี่ยเรียกว่าคือมันไม่กินอยู่แล้วเนาะและแถมว่ามันมีแก๊สเข้าไปด้วยนะครับซึ่ง Ventury เนี่ยติดแก๊สเข้าไปเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นเข้ามาในห้องโดยสารแต่อย่างไรนะครับผมเพราะว่าตัวถังแก๊สเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้องโดยสารอยู่แล้วมันอยู่ด้านนอกเลยนะครับผมและระบบการวางแก๊สของคนไทยเนี่ยคือเราเคยมีช่วงเวลาที่มันน้ำมันมันขึ้นมามากๆนะครับผมและประจวบเหมาะกับช่วงเวลานี้ด้วยนะครับน้ำมันตอนนี้แม่งมาสามสิบกว่าบาทแล้วนะคือถ้ามีรถแก๊สเนี่ยแปลว่าจากที่เคยวิ่งกิโลละสี่บาทอะสมมติพี่จะเหลือแค่ไม่ถึงสองบาทนะครับในการเติมแก๊สเข้าไปเพราะว่าราคาน้ำมันสามสิบราคาแก๊สมันสิบกว่าบาทสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากๆเลยนะครับผมเรียกว่าเอาไปใช้เนี่ยคุ้มค่าหลายต่อเลยนะครับแล้วตัวมันเองอ่ะยังสามารถเอาไปทำงานได้ใช้เองในครอบครัวได้เรียกว่าอเนกประสงค์เลยนะครับผมพอเหตุการณ์อะไรดีๆเนี่ยเอาไปทำทัวร์ท่องเที่ยวซึ่งมันจะมาแล้วแน่ๆแหละครับอีกไม่นานเพราะว่าประเทศเราไม่สามารถแช่แข็งได้อีกแล้วนะครับผมมันต้องเปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเองก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าซื้อตอนนี้ไม่มีขาดทุนแน่นอนครับผมแล้วตอนนี้รถตู้เนี่ยราคามันลงอย่างแรงเลยนะครับแปลว่าผมก็ขายถูกปลายปีที่แล้ว Ventury ตัวนี้ไม่ใช่ราคา สี่แสน ห้าแสนกว่าบาทนะครับตัวนี้สีดำต้องมีห้าปลายปลายถึงหกแสนนะครับมันลดจากมือสองปีที่แล้วลดอีกเป็นแสนไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้วครับกับรถที่มันขับสบายนั่งได้สี่คนอย่างเงี้ยใช้ในครอบครัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยคันเดียวเลยสบายคือใช้รถคันเดียวไม่ต้องขับไปสองสามคันด้วยนะครับผมการขับขี่ตอนนี้นะครับผมก็วัดกันสดๆเลยนะครับเพราะว่ารถผมเพิ่งเข้ามาเลยแล้วผมก็จะรีบทำคลิปมากๆเพราะว่าลูกค้าเขาเรียกร้องมาเยอะมากเหลือเกินนะครับผมสำหรับ Ventury สีดำนะครับขับดีมากปล่อยมือได้เลยรถเรียกว่าดูแลมาอย่างดีอ่ะแล้วยิ่งคนต่างชาติรู้อยู่แล้วนะครับเขาจะใส่ใจกับรายละเอียดการขับขี่เพราะว่ารถเนี่ยมันก็ถือเป็นเอ่อเป็นแขนเป็นขาให้เราเนาะถ้าเราดูแลมันไม่ดีอ่ะมันก็จะไม่ค่อยโอเคใช่ไหมนี่เขาดูแลมาอย่างดีมากเข้าศูนย์มาตลอดยางยังเพิ่งเปลี่ยนมาคิดดูสิเพิ่งเปลี่ยนมาขายผมอ่ะเออมันพร้อมจริงๆนะครับผมมีสีสันนิดหน่อยตามที่เรียนไปครับเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเราเป็นโชว์รูมนะครับก่อนขึ้นร้านก่อนขึ้นโชว์รูมเนี่ยทางเราก็ต้องจัดการให้พี่ทุกจุดอยู่แล้วนะครับผมเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง basic เลยไม่ต้องกลัวแต่อย่างไรยังไม่พอนะดอกเบี้ยเนี่ยทำดอกเบี้ยต่ำได้นะครับลองเช็คเข้ามาดูก่อนนะครับว่าพี่จะตกเกณฑ์ดอกเบี้ยต่ำได้หรือเปล่าเริ่มที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมมีประกันแถมนะวันออกรถจะซื้อเองก็ยังลดดอกเบี้ยไปได้อีกนะครับผมเรียกว่าคุ้มค่าหลายต่อเลยยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ต้องคุยเลยผมขายแค่สี่เก้าเก้ายอดจัดแม่งล่อไปเกือบหกแสนที่อยากจะจัดเพื่อเอาเงินส่วนต่างเนี่ยเอาไว้ซื้อประกันก็ได้ยินดีรับฟังทุกเงื่อนไขนะครับผมกับทางเราซุปเปอร์พีบางบัวทองครับสรุปครั้งสุดท้ายครับเราอยู่กับ Ventury เครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เบนซินติดแก๊ส แอล พี จี Energy Reform มาให้แท้ๆจากโรงงานนะครับผมราคาผมขายเบาๆเลยครับที่ สี่แสนเก้า หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าจะนำรถไปช่วยผู้ป่วยโควิดเนี่ยเหมือนเดิมครับโทรมาคุยกับเราเรายินดีให้ราคาพิเศษนะครับให้ราคากันไปเลยที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับก่อนเก็บงานนะครับราคานี้ประกันชั้นหนึ่งจะทำแถมหรือว่าจะไม่ทำแถมเพื่อลดดอกเบี้ยคุยกับทางไฟแนนซ์และคุยกับทางผมได้เลยครับตัวรถหายากมากๆสีดำใครหาอยู่นะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับคันนี้ปีสิบสองแท้จดปีสองพันสิบห้านะครับผมราคาเบาๆอย่างนี้ห้ามพลาดครับชอบรักหลงโทรหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด ผมปอมตามเทคด้านล่างที่ขึ้นเอาไว้ให้นะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และให้ดีก็ใส่กระดิ่งให้พวกผมด้วยครับที่ทางซุปเปอร์พีรถมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานพวกเรานะครับชาวซุปเปอร์พีบางบัวทองนะครับวันนี้ผมปอมซุปเปอร์พีครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับคันที่แล้วพลาดไปแล้วคันนี้ห้ามพลาดนะครับพี่เหมือนเดิมทุกอย่างเพิ่มเติมคือไมล์โคตรน้อยเลย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม